สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะครับ EP นี้นะครับเป็น EP ที่ 401 นะครับผมพบกับผมเช่นเคยนะครับที่ช่องทอนพระเครื่องนะครับ วันนี้นะครับพี่ๆผมก็จะนำพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์นิยม A นะครับต้องบอกว่าองค์นี้เป็นพระที่เดิมๆไม่ผ่านการใช้เลยนะพี่นะเดิมๆผิวเดิมๆนะครับผิวแบบโอ้โหต้องบอกว่าเป็นพระเนื้อหาที่สวยงามมากนะพี่ๆนะวันนี้นะครับพี่ๆท่านใดนะครับดูแล้วชื่นชอบดูแล้วถูกใจ ดูแล้วชื่นชอบดูแล้วถูกใจพระที่ผมนำมาให้ชมในวันนี้นะครับก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับที่เบอร์ 0996341275 นะครับ 0996341275 ส่วน ID Line นะครับแอดไลน์ได้ที่ TTN 987 TTN 987 นะครับต้องบอกว่าวันนี้นะครับพี่ๆนะอาจจะมีเสียงรถนะครับวิ่งผ่านนะครับรบกวนเขาบ้างนะพี่นะเนื่องจากวันนี้เรามา ไลฟ์กันอยู่ที่ บ้านติดถนนเลยนะครับพี่นะบ้านติดถนนเลยนะครับ ห่างกันไม่ถึง10 เมตรนะครับจากถนนนะครับก็จะมีรถเข้าเสียงดังนะพี่นะ มาชมกันเลยนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับหากมีเสียงรถวิ่งนะพี่ๆนะ วันนี้เรามาไลฟ์กันอยู่ที่บ้านติดถนนเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับพี่ๆนะเห็นไหม เป็นพิมพ์นิยมนะครับเป็นพิมพ์นิยม A นะครับนี่นิยม A มีตาพระอินทร์คมๆเห็นไหม นี่ตาพระอินทร์นี่เป็นรูปสามเหลี่ยมเหมือนตาเลยครับพี่เห็นไหม ใบหน้านะครับเห็นไหมบะดูเสียน คล้ายๆก้นบาทไหมพี่ เห็นไหมพี่นึกถึง บาทอะบาทที่เขาคว่ำไว้อะพี่เห็นไหม เสียนเหมือนก้นบาทไหมเห็นไหม ใบหูเห็นไหมพี่ ใบหูสองข้างนี้กลางออกแล้วก็ติดชัดเจนเหมือน ใบหูพระสังกัจจายเลยนะพี่นะ เม็ดตานะครับเห็นไหมสองข้างติดชัดเจนนะครับ จมูกปาก เส้นริ้วจีวรนะครับพี่เห็นไหมโอ้โหต้องบอกว่าองค์นี้แล้วผิวพรรณเขานะพี่นะเห็นไหมพระไม่ผ่านการใช้เลยนะครับไม่ผ่านการใช้เลยนะครับ มีผ่านเนี่ยโดนสัมผัสมือผมจับส่องนี่แหละพี่นะเห็นไหม ต้องบอกว่าองค์นี้ผิวเดิมๆนะครับผิวสะอาดมากพี่แล้วเส้นริ้วจีวรพี่เห็นไหม เส้นริ้วจีวรคมๆอันนี้เป็นฉลากนะ ถ้ามีฉลากแบบนี้ไม่ต้องห่วงพี่ดูง่ายแน่นอนนะครับดูง่ายสบายตาเลยนะ ผิวพรรณเห็นไหมครับพี่ๆเห็นไหม นะครับเห็นไหม ดูเส้นจีวรดูผิวพรรณดิ เนื้อนี่ออกเหลืองอมเขียวเห็นไหม เหลืองอมเขียวเห็นไหมครับนี่แล้วดูความแห้งความเก่าความเดิมพี่จ๋า เห็นไหม องค์นี้นะพี่นะองค์นี้นะผมเอา 7,500 บาทนะครับ 7,500 บาทพิมพ์ A นี่ต้องบอกว่า โอ้โหเป็นพิมพ์ที่หาสวยยากมากพี่องค์นี้ต้อง บอกการันตีเลยว่าเป็นพระที่สวยคมชัดลึกจริงๆนะแล้วไม่ผ่านการใช้พี่พิมพ์ A นี่หาสวยยากนะพี่นะ เห็นไหมครับดูด้านข้างนะครับพี่ๆเห็นไหม ดูธรรมชาตินี่เนื้อฉลากพวกเนี้ย เป็นธรรมชาติของพระหล่อแล้วครับดูเนื้อผิวพรรณนะดิครับเนี่ยเห็นไหม นี่ครับ นี่ครับเนื้อผิวพรรณเห็นไหมโอ้โหองค์นี้ต้องบอกว่าเป็นพระที่หล่อออกมาได้สวยงามนะครับ หล่อออกมาได้สวยงามมากพี่เนื้อหานี่ เนียนกริบเลยนะพี่ๆนะเห็นไหมด้านหลังเห็นไหม ดูด้านหลังนี่ครับนี่เห็นไหม เนี่ยเป็นหลุมหลุมรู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 นี่คือพวกหลุมหลุมรูรูพวกเม็ดกรวดเม็ดทรายเม็ดขี้เบ้าเขาหลุดร่อนออกไปนะพี่นะ เห็นไหมเนี่ยเห็นไหม ดูเส้นริ้วจีวรนะครับแล้วดูธรรมชาติพี่ ดูธรรมชาติเห็นไหมดูธรรมชาติพระองค์นี้ไม่ได้ผ่านการใช้เลยนะครับเนี่ยเนื้อออก ออกคล้ำๆเขียวๆเหลืองอมเขียวเห็นไหมเนื้อในเห็นไหมแล้วผิวด้านนอกเนี่ยคลุมด้วยผิวออกคล้ำๆเขียวๆนะพี่นะเห็นไหมโอ้โหพี่จ๋าพระแบบนี้นะ ผมบอกเลยใครได้ไปโคตรคุ้มพี่เห็นไหมใบหู ใครได้ไปโคตรคุ้มครับโคตรคุ้มนะ ต้องบอกให้ว่าจะได้ยินเสียงรถหน่อยนะพี่นะเพราะว่าวันนี้เรามาไล่กันที่บ้านติดถนนเลยนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นี่ครับใบหูติดชัดเจนนะครับดูด้านข้างนี่พี่เห็นไหม เนี่ยเห็นไหมโอ้โหนี่ ดูสวดทรงเห็นไหม สวดทรงสวยงามนะพี่นะเห็นไหม องค์นี้นะครับเอาไป 7,500 บาทพี่ราคานี้ต้องบอกว่าสำหรับพระพิมพ์นิยมเอแล้วหายากนะพี่นะสวยๆแบบนี้นะแล้วคุ้มเลยพี่ราคานี้เห็นไหมตาพี่อินเห็นไหม นี่เห็นไหมครับเห็นไหม เนี่ยดูเนื้อหาได้ครับพี่ๆจ๋า นี่ดูความแห้งความเก่าความเดิมนะพี่ โอ้โหนี่เห็นไหมดูตาด้วยครับนี่ เปลือกตาเห็นไหมเป็นเปลือกเลยนะครับนี่ ปากจมูกเห็นไหมปากนี่คางนี่ยื่นออกมาเหมือนคางคนจริงๆพี่ ซอกคอลึกเห็นไหม เนี่ยพี่จ๋าเนี่ยดูนะครับนี่ ดูเลยนะครับนี่ดูเลยนะครับคุ้มไม่คุ้มนะครับ 7,500 บาทองค์นี้ต้องบอกว่าเป็นพระที่หล่อออกมาได้สวยงามและ เนื้อดีมากพี่เนื้อเนียนเลยนะครับเนี่ยเห็นไหม เห็นไหม เนี่ยเห็นไหมด้านหลังเนี่ยก็จะมีรอย รูๆนะครับนี่ของ เม็ดกรวดเม็ดทรายหลุดร่อนออกไปนะพี่เราดูคราบสนิม เห็นไหมสนิมเขียวๆนี่เห็นไหม นี่คือพระที่เขาเก็บไว้แล้วไม่ได้ใช้นะพี่นะพระมันไม่ได้ใช้นะครับพระโดน ความชื้นความอะไรอากาศมันก็จะขึ้นคราบเขียวๆเป็นของโลหะ ทองเหลืองอยู่แล้วนะพี่นะ องค์นี้ 7,500 บาทพี่ 7,500 บาท คุ้มเกินคุ้มพี่กับพระสวยๆแบบไม่ผ่านการใช้เลยนะองค์นี้นะ เราพลิกดูใต้ฐานพี่นะต้องจับระวังหน่อยพี่ ไม่อยากจะลูบด้านหน้ามากนะพี่นะเดี๋ยวมันแบบยังไงอะ พระ ผิวจะเปิดมากนะพี่นะเห็นไหมใต้ฐาน แบบเนี้ยธรรมชาตินะพี่นะ ธรรมชาติมีก้านช่อเห็นไหมก้านช่อมะลิกลมนะเป็นลีๆเห็นไหม นี่มีหลุมมีรูหน่อยครับเห็นไหมอันนี้ธรรมชาตินะธรรมชาติของพระหล่อนะครับนี่บางองค์นี้เขาจะแต่งตะไบไปหมดเลยก็มีบางองค์ก็เห็นช่อเลยก็มีนะพี่นะ แล้วแต่ช่างนะครับ ช่างแต่งเนี่ยไม่ได้มีคนเดียวนะพี่นะพี่จินตนาการว่าพระเป็นร้อยๆองค์ สมมติว่าพระเป็นร้อยๆองค์จะมีช่างคนเดียวนั่งแต่งนั่งตะไบเป็นไปไม่ได้นะพี่นะมันต้องมีหลายคนนะครับต่างคนต่างตกแต่งนะครับ ดูผิวพรรณ เดี๋ยวผมให้ดูพิมพ์ทรงสวยงามเลยพี่เห็นไหมองค์นี้พิมพ์ A นะครับเป็นพิมพ์นิยม A เนี่ยพี่สังเกตเลยนะเนี่ยเห็นไหม เส้นริ้วจีวรพวกเนี้ยเห็นไหม เขาจะคมๆเห็นไหม เขาจะเป็นคมๆเป็นเส้นธรรมชาติเห็นไหมพี่เห็นไหม แล้วใบหูดิดูนะครับนี่เห็นไหม บานแบะกลางออกนะครับนี่เห็นไหมเป็นหูสังกระจายเลยนะตาเห็นไหมพี่จมูกปากคาง เห็นไหมเส้นริ้วจีวรเนื้อหาเนี่ยครับนี่เห็นไหมต่างๆนะครับหน้าโครงหน้าแข้งเห็นไหมพี่ โอ้โหองค์นี้นะครับพี่นะ 7,500 บาทพี่ 7,500 บาทไม่แพงพี่ราคานี้กับพระเดิมๆพระไม่ได้ผ่านการใช้เลยนะพี่นะพระไม่ได้ผ่านการใช้เลยนะองค์นี้เห็นไหม เห็นไหมดูด้านข้างนะครับนี่เห็นไหม พระไม่ได้ผ่านการใช้เลยนะพี่นะมาโดนสัมผัสแต่ตอนผมจับนี่แหละเพราะว่า จะไปเอามาก็นั่งส่อง จับไปจับมานะครับ ผิวส่วนนี้ก็เปิดออกนะครับเห็นเนื้อเป็นเนื้อ เหลืองอมเขียวเลยนะครับพี่ๆนะผิวเดิมๆจริงๆองค์นี้ผิวเดิมๆจริงๆผิวเดิมๆไม่ผ่านการใช้เลยนะครับพี่ๆนะสนใจยังไงนะครับโทรมาพูดคุยกันได้นะครับที่เบอร์ 0996341275 นะครับองค์นี้นะครับ ผมเอา 7,500 บาท 7,500 บาทพี่เดิมๆแบบนี้นะพี่นะพระไม่ผ่านการใช้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ๆ FC ไว้เพียงแค่นี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ